พี่ครับตอนนี้เวลาอยู่เก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีครับผมอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับวันนี้มันบรรยากาศหนาวมากครับภูทับเบิกก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมีหมอกนะครับดูครับหมอกครับเนี่ยบ้านถ้าบ้านผมตอนเนี้ยแดดร้อนเกลี้ยงนะครับอยู่ที่สุรินทร์นะครับแต่ตอนนี้ภูทับเบิกดูครับวิวดีมากครับหมอกสวยงามมากครับผมหมอกสวยครับ เนี่ยมีหมอกเย็นสบายแล้วครับนี่ครับคือทำเลเหมาะมากครับอยู่ภูทับเบิกครับไม่ว่าจะเป็นที่พักไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักนะครับเราจะเห็นชาวม้งปลูกผักสร้างรายได้ครับไปแต่ละบ้านโอ้โหมีรถทุกคันเลยนะมีรถเกือบทุกคันเลยนะครับมีเกือบมีรถเกือบทุกบ้านเลยนะครับเพราะว่าเขาปลูกผักแล้วมีตลาดมีสหกรณ์ที่ส่งรับส่งตลอดนะครับเนี่ยบรรยากาศดีครับที่นี่ครับภูทับเบิกดูวิวครับนี่ประมาณนี้เลยอันนี้เราอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับท่านผู้ชมครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยกว่าเมตรนะ ดูอันนี้วิวข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุด นะครับ โน่ดูครับ ครับดูที่พักครับดูหมอกครับนี่หมอกเต็มเลยครับตอนนี้เก้าโมงออกไปแทบจะมองทางยากเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศหมอกนะครับบ้านบ้านเราสุรินทร์หาไม่ได้ครับเนี่ย เนี่ยที่หลายคนที่ชอบมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ครับก็แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นะครับมาเที่ยวกันเลยนะครับโอ้บรรยากาศดีครับ